เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีวันนี้ สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสำนักงานองค์การสหประชาชาติ โดยมีผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเด็กโลกในพระราชินูปถัมภ์ สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน หรือ World Childhood Foundation ประธานกรรมการมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็ก ข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ และผู้เข้าร่วมการประชุม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องประชุม Escape Hall ทอดพระเนตรคณะนักร้องเด็กประสานเสียงกล่าว Children Rights หก ข้อ ของมูลนิธิเด็กโลกในพระราชินูปถัมภ์ สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และการขับร้องเพลง You Raise Me Up จากคณะนักร้องเด็กประสานเสียง โอกาสนี้สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน มีพระราชดำรัสเปิดการประชุม Child Protection Summit Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมูลนิธิเด็กโลก ร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็ก และภาคีเครือข่าย จัดขึ้นเพื่อพิทักษ์และต่อต้านการล่วงละเมิดสิทธิเด็กและเยาวชน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กไทยในทุกช่องทาง ซึ่งช่องทางออนไลน์กำลังลุกลามแบบก้าวกระโดด รวมทั้งเสริมสร้างกฎหมายที่เข้มแข็ง เพื่อป้องกันเด็กและเยาวชน และป้องปรามผู้กระทำผิดให้เกรงกลัวต่อโทษทัณฑ์ พร้อมผลักดันให้สังคมปฏิเสธการดำรงอยู่ของปัญหานี้ โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการประชุม ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคีเครือข่าย ต้องร่วมดำเนินงานเพื่อปกป้องสิทธิของเด็ก ให้รอดพ้นจากความรุนแรง การล่วงละเมิดทางเพศ และการแสวงหาผลประโยชน์
The problems around the exploitation of children remain complex and require multidimensional approaches, preventative and holistic strategies such as providing financial and living support to vulnerable families, communities outreach, or public awareness campaigns can be important measures to complement stringent law enforcement and criminalization. The success of these efforts requires robust cooperation between the government, private sector, and international partner networks. Ensuring children's well-being and safety is a fundamental responsibility we recognize and share.
Children are our most precious resource. They should be able to grow and thrive in a nurturing and safe environment, becoming drivers of progress and contributors to future's prosperity. Every child has the right to life, the right to be loved, the right to be happy, the right to education, the right to play and love, and the right to develop and grow up the right way.
จากนั้นพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต ประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายและการยุติธรรมและการตำรวจวุฒิสภากราบบังคมทูลรายงานความเป็นมาของการแก้ปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศเด็กในประเทศไทย และทรงฟังการกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับบทบาทในการดำเนินงานที่เป็นประโยชน์เพื่อปกป้องสิทธิเด็กและเยาวชน โดยนางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกา นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และนายธีรพลถนอมศักดิ์ยุทธ ประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กร และการพัฒนากลยุทธ์เครือเจริญโภคภัณฑ์ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากการถูกทำร้ายและถูกล่วงละเมิดทางเพศระหว่างกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองเด็กและเยาวชนทุกวิถีทางทั้งด้านสังคมและด้านกฎหมายเพื่อปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนของไทยให้ปลอดภัยจากการถูกทำร้ายและถูกล่วงละเมิดทางเพศ จากนั้นทรงฟังการเสวนาพิเศษต่างๆได้แก่ขั้นตอนสำคัญช่วยลดการล่วงละเมิดทางเพศเด็กและเยาวชนทางออนไลน์โดยอัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครพนมผู้อำนวยการศูนย์คดีละเมิดทางเพศเด็กกรมสอบสวนคดีพิเศษกรรมการผู้จัดการมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทยและผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสำนักงานเลขาธิการองค์การเอ็กเพก ส่วนเรื่องการปกป้องเด็กและเยาวชนจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศความท้าทายและก้าวต่อไปเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนโดยผู้อำนวยการกองคุ้มครองเด็กและเยาวชนกรมกิจการเด็กและเยาวชนหัวหน้าฝ่ายคุ้มครองเด็กยูนิเซฟประเทศไทยประธานกรรมการมูลนิธิสานติวัฒนธรรมและเครือข่ายสิทธิเด็กประเทศไทย ต่อจากนั้นสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดนมีพระราชดำรัสปิดการประชุมโดยทรงชื่นชมในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่พระราชทานความช่วยเหลือและทรงห่วงใยสิทธิของเด็กและเยาวชน โดยเด็กและเยาวชนในประเทศไทยยังได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง แล้วทอดพระเนตรการแสดงร้องเพลง Better Tomorrow จากคณะนักร้องเด็กประสานเสียง และผู้แทนคณะนักร้องเด็กประสานเสียง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายลูกแก้วแด่สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการความจริงที่คนไทยไม่รู้ ซึ่งจัดแสดงในหัวข้อต่างๆ อาทิ Our Story เรื่องราวของมูลนิธิเด็กโลก และมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็ก โดยสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน ทรงก่อตั้งมูลนิธิเด็กโลกขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อให้ทุนสนับสนุนกว่า ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ในการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ตกเป็นเหยื่อในประเทศไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็ก จึงได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อพิทักษ์และต่อต้านการล่วงละเมิดสิทธิเด็กและเยาวชน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก และผลักดันให้มีการออกกฎหมายที่มีบทลงโทษต่อผู้กระทำผิด ซึ่งสองปีต่อมาประเทศไทยเป็นชาติแรกในอาเซียน ที่ประมวลกฎหมายอาญาในส่วนความผิดเกี่ยวกับสื่อลามกอนาจารเด็ก สถิติคดีการค้ามนุษย์เด็กและการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศ ผ่านระบบออนไลน์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเด็กและเยาวชนไทยถูกล่วงละเมิดเป็นคดีความแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คดี สิบสีสิทธิเด็ก เป็นอนุสัญญาข้อตกลงเรื่องสิทธิเด็กของสหประชาชาติ แสดงด้วยสีทั้งสิบ เป็นตัวแทนของเนื้อหาในแต่ละข้อ เช่นสีเหลือง เด็กทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับการปกป้องจากความรุนแรง และการถูกทำร้ายทุกรูปแบบ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้นสอง ทอดพระเนตรศูนย์ความยั่งยืนและนวัตกรรม ซึ่งเปิดเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดแสดงนิทรรศการที่ใช้วัสดุรีไซเคิล ภาพจิตรกรรมฝาผนังแบบเคลื่อนไหว และอุปกรณ์สำหรับนิทรรศการดิจิทัล เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปฏิสันถาน และทรงทูลลาสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดน แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต
วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ค้นคว้าและวิจัย สถาบันภาษาและอารยธรรมตะวันออกแห่งชาติอีนาโกกรุงปารีส โอกาสนี้ทอดพระเนตรภาพพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระเจ้าชาโมฮัมหมัดกอยันแห่งอิหร่าน ภาพหญิงสาวชาวคริสต์หมดสติ ภาพชีคเป็นลม และภาพผู้เล่นดนตรีเซตาซึ่งเป็นเครื่องดนตรีเปอร์เซีย ภาพเหล่านี้มีความเก่าแก่ประมาณศตวรรษที่ สิบเจ็ด ที่ห้องเปอติสซาลง ทอดพระเนตรเอกสารโบราณและต้นฉบับที่เขียนบรรยายสภาพของสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ในสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่ง มีจำนวน ยี่สิบเอ็ด เล่ม รวมทั้งสถาปัตยกรรมภายในอาคาร สถาบันอินาโกเดิมเป็นโรงเรียนสำหรับอบรมล่ามภาษาตุรกี ต่อมาปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด เริ่มสอนภาษาตุรกี อาหรับ ตาตา เปอร์เซีย และมาเล ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันแห่งชาติด้านภาษาและอารยธรรมตะวันออก ปัจจุบันมีหลักสูตรการศึกษาหลายระดับจนถึงระดับดุษฎีบัณฑิต เปิดสอนภาษากว่า หนึ่งร้อย ภาษารวมถึงภาษาไทยด้วย มีนักเรียนที่เรียนวิชาภาษาไทยอยู่ เก้าสิบสี่ คน ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปหอประชุมชอมดูเมซิล ทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมวิชาการหัวข้อ กรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซ
La commémoration qui nous réunit, constituée d'un symposium ici même et d'une
เดส สถาบันอินาโก สำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส
deux personnalités exceptionnelles que sont le prince d'Aumont et Georges Cœdès.
และสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ร่วมกันจัดการประชุมวิชาการดังกล่าวขึ้น เพื่อเฉลิมฉลองวาระครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ของการเรียนการสอนภาษา
Je souhaitais surtout saluer une circonstance unique.
และวัฒนธรรม ไทย ในสาธารณรัฐฝรั่งเศส
Nous sommes particulièrement honorés que les descendants directs
สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างราชอาณาจักรไทยกับสาธารณรัฐฝรั่งเศส
c'est surtout une tradition vivace, car les personnes qui la prolongent
การประชุมเชิงวิชาการครั้งนี้เป็นการย้อนประวัติศาสตร์ของสายสัมพันธ์อันยาวนานของสองประเทศ ผ่านความสัมพันธ์ส่วนบุคคล และการสร้างสรรค์ผลงานวิชาการร่วมกัน ระหว่างสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ บิดาแห่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีไทย กับนายจอร์จเซเดส นักประวัติศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ผลงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซเดส ได้ส่งผลให้ประวัติศาสตร์ไทย และประวัติศาสตร์ของประเทศเพื่อนบ้านของประเทศไทย เป็นที่รู้จักและเข้าใจมากยิ่งขึ้นของนานาประเทศทั่วโลก นายจอร์จเซเดส เป็นนักมนุษยวิทยาชาวฝรั่งเศส ผู้รวมศาสตร์สาขาวิชาจารึก และสาขาวิชาโบราณคดีเข้าด้วยกัน เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายจอร์จเซเดส เป็นอาจารย์ประจำสำนักฝรั่งเศส แห่งปลายบุรพาทิตณอินโดจีนฝรั่งเศส ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สี่ ต่อมาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระดำริให้นายจอร์จเซเดส ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการหอพระสมุดวชิรญาณ ปัจจุบันคือหอสมุดแห่งชาติ แทนนายออสการ์แฟรงก์เฟอร์เตอร์ชาวเยอรมนี และเข้ารับราชการในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ต่อมาได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ประจำสำนักฝรั่งเศส แห่งปลายบุรพาทิตณกรุงฮานอย อินโดจีนฝรั่งเศส ปัจจุบันคือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จนเกษียณอายุในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ เมืองเนยีซูแซนชาน กรุงปารีส โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสในการประชุม
Son Altesse Royale, le Prince Damrong Rajanubhab et Georges Coedès ont aussi mené des études conjointes sur l'histoire ainsi que des recherches sur l'inspiration des sites antiques, des antiquités et des inscriptions en Thaïlande. Ces travaux ont constitué une grande avancée dans ces domaines et sont extrêmement bénéfiques à la recherche actuelle. Enfin, je tiens à exprimer mon admiration pour l'organisation de ce séminaire qui est l'occasion de rappeler la coopération en matière de recherche sur l'histoire, l'archéologie et la culture entre la Thaïlande et la France. En effet, cette opération existe depuis de nombreuses années. C'est aussi l'occasion de faire connaître l'histoire et les œuvres de ces deux savants, qui, ce qui ne manquera pas d'être très bénéfique pour les futures études et recherches.
Contributions
จากนั้นทรงฟังการบรรยายเรื่องสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพและนายจอร์จเซเดส มีวิทยากรจากประเทศไทยสองคน คือหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ซึ่งมีศักดิ์เป็นเหลนของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ บรรยายเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เนื้อหาเกี่ยวกับพระประวัติ และพระกรณียกิจสำคัญด้านต่างๆ ทั้งด้านการศึกษา การปรับปรุงระบบเทศาภิบาล ที่สำคัญคือองค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโก ประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก และทรงเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย นายเตชบุญนาคบรรยายเรื่องบทบาทของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในการพัฒนารัฐสยาม โดยกล่าวว่าหลังจากวิกฤตการณ์รศ หนึ่งร้อยสิบสอง การทูตไทยจำต้องเข้าสู่ยุคใหม่ ซึ่งส่งผลให้ไทยต้องเปิดประเทศ ทรงมีส่วนในการปฏิรูปการปกครองตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ส่งผลให้การเสด็จประพาสยุโรปของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าประสบความสำเร็จ โดยประเทศตะวันตกมองว่าพระประมุขของสยามทรงมีความทันสมัย และสยามไม่ใช่เมืองที่ล้าหลัง หลังจากที่สยามได้สูญเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก มีความเสี่ยงที่จะตกเป็นอาณานิคมของประเทศตะวันตก ขณะที่การปกครองภายในสยามก็มีชนกลุ่มน้อยต่างๆที่มีขนบธรรมเนียมที่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อเป็นการเปลี่ยนผ่านจากการปกครองรูปแบบนี้ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย จึงทรงปฏิรูปเพื่อรวมศูนย์การปกครองและเปลี่ยนแปลงราชอาณาจักรสยามเป็นรัฐเดี่ยวที่ทันสมัย ซึ่งใช้เวลาในการดำเนินการนานถึง ยี่สิบสาม ปี การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมวิชาการครั้งนี้ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยและฝรั่งเศสที่มีมายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระราชวงศ์และข้าราชการของฝรั่งเศส เนื่องจากได้เสด็จเยือนยุโรปถึงสองครั้ง โดยเฉพาะประเทศฝรั่งเศส ที่สำคัญการจดบันทึกของพระองค์ที่ให้รายละเอียดแตกต่างจากบันทึกฉบับอื่น ประกอบกับทรงพระปรีชาทางด้านอักษรศาสตร์ทำให้ประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นมีความชัดเจน คนรุ่นหลังสามารถนำไปเป็นข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้อง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังบริษัทอูซีไบโอโลจิก ณ นครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีนายสกันแสนโสภา กงสุลฝ่ายการพาณิชย์ ประจำสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ ดรคริสเฉิน ประธานกรรมการบริหาร และผู้บริหารระดับสูงบริษัทอูซีไบโอโลจิกเฝ้ารับเสด็จ บริษัทอูซีไบโอโลจิกเป็นบริษัทชั้นนำระดับนานาชาติที่มีศักยภาพในการวิจัยพัฒนาและผลิตที่ให้บริการแบบครบวงจรสำหรับยาชีววัตถุซึ่งศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงมีความสนพระทัยในศักยภาพของบริษัทอูซีไบโอโลจิกซึ่งสามารถสนับสนุนและเสริมศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งมีความพร้อมทั้งทางด้านโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในการวิจัยพัฒนาและผลิตยาชีววัตถุ เพื่อผลักดันงานวิจัยไปสู่ความสำเร็จตามพระปณิธานคือการสร้างความมั่นคงทางยาผ่านการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเพื่อการเข้าถึงยาที่มีคุณภาพดีของประชาชนชาวไทยในราคาที่เข้าถึงได้ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ดร.คริสเฉินประธานกรรมการบริหารได้กล่าวถวายการบรรยายภาพรวมและรูปแบบความร่วมมือของบริษัทกับต่างประเทศ จากนั้นผู้บริหารระดับสูงได้ถวายการบรรยายเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆที่บริษัทพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้การวิจัยพัฒนาและผลิตยาชีววัตถุและวัคซีนให้มีประสิทธิภาพสูงสุดย่นระยะเวลาการพัฒนาและลดต้นทุนการผลิต ในโอกาสนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทรงเปิดโอกาสให้นักวิจัยได้มีโอกาสซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับรูปแบบความร่วมมือของบริษัทอูซีไบโอโลจิกกับหน่วยงานที่ไม่แสวงหากำไร และมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือประชาชน แนวทางการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปใช้ในการผลิตวัคซีนเ พื่อให้คุ้มต้นทุนการผลิตและสามารถปรับ
Program for them. So the malaria uh, antibody for Africa is a good example.
ใช้กับอนาคตได้
So, uh, so Gates Foundation said, you know, uh, you know, I we for
แนว ทางการประยุกต์ ใช้องค์ความรู้เกี่ยว กับการขึ้นทะเบียนยาในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อนำมาใช้กับการขึ้นทะเบียนยาอื่นๆตลอดจนเทคโนโลยีการนำส่งวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โดยการใช้อนุภาคนาโนชนิดไขมัน
For
ซึ่ง วัคซีนเอ็ม
he uh, was they were able to locate.
อาร์ เอ็นเอเป็นวัคซีนชนิดใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน จากนั้นได้เสด็จทอดพระเนตรห้องแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีอันทันสมัยเพื่อสนับสนุนงานด้านการวิจัยและพัฒนายาชีววัตถุและวัคซีนโดยใช้เทคโนโลยีไฮทรูพุตหรือเทคโนโลยีสมรรถนะสูงการใช้เทคโนโลยีเพื่อย่นระยะเวลาการวิจัยยาชีววัตถุจากจุดเริ่มต้นสู่การเข้าถึงการศึกษาในมนุษย์เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ตลอดจนการผลิตยาชีววัตถุด้วยเทคโนโลยีแบบต่อเนื่องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตตั้งแต่การผลิตวัตถุออกฤทธิ์ไปจนถึงการบรรจุยาชีววัตถุโดยใช้ระบบอัตโนมัติที่ช่วยลดขนาดพื้นที่ห้องปฏิบัติการที่ต้องการได้ ในขณะที่การพัฒนาวัคซีนในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่หลากหลายที่สามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันและเพิ่มความปลอดภัยตลอดจนลดเวลาในการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้ได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพตอบสนองความต้องการในช่วงวิกฤตการณ์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ในการนี้ ดร.คริสเฉิน ประธานกรรมการบริษัทอูซี ไบโอโลจิก ได้ชื่นชมในพระกรณียกิจของศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะที่จะทรงดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนชาวไทย และยังทรงมีพระเมตตาต่อสรรพสัตว์ ทางด้านบริษัทจึงมีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือ เสริมสร้างศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์อย่างเต็มที่
We are certainly very delighted that Her Royal Princess uh, is coming to, uh, has come to visit us today. It's a very good visit. I think uh, she's a scientist by training, so I see we, we, she, uh, she asked a lot of good questions during the tour. So I think we, it's great that we can uh, potentially collaborate with the Thai, uh, with her, with Her Royal Highness on uh, working on uh, human medicines, working on even uh, vet medicines. She has very strong passion for science and passion for uh, you know, saving people's lives. I think uh, since WuXi Biologics has established a very good platform for uh, discover, de develop, and manufacture both human and vet medicines, I think you know cer certainly there's a great room for us to collaborate. And we're, we're, uh, we're more than happy to work with uh, Thailand, work with uh, Chulabhorn Research Institute on, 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 on human and vet uh, medicines and therapeutics. So her, her Royal Princess has invested in a significant research in, in the institute, now also built a very good state-of-the-art G M P manufacturing facility. So we hope that you know that facility can be used to make medicines for the uh, Thai people and for the Asian people, maybe eventually for the uh, people in, in this, uh, for uh, every, every country.
นอกจากนี้ยังได้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการพัฒนากระบวนการผลิตแบบต่อเนื่อง โรงงานต้นแบบสำหรับการขยายขนาดการผลิต และโรงงานบรรจุยา เพื่องานวิจัยทางคลินิก โดยใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีอัจฉริยะ การเสด็จไปบริษัทอูซีไบโอโลจิกในครั้งนี้จะมีส่วนสำคัญในการเสริมศักยภาพของศูนย์วิจัยและพัฒนาชีววัตถุ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ซึ่งศูนย์ดังกล่าวจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางยาตลอดจนเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ให้กับนักวิจัยทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ สมดังพระปณิธานของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ผู้ทรงเป็นองค์นำความสำเร็จในการสร้างความมั่นคงทางยาให้กับประชาชนชาวไทยและประเทศไทยอย่างยั่งยืนตลอดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงไปติดตามการดำเนินงานศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มอำเภอลี้จังหวัดลำพูนที่ได้ทดสอบสาธิตและพัฒนาส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอและคนพื้นเมืองน้อมนำแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้เกิดการพึ่งพาตนเองโดยองคมนตรีได้เยี่ยมชมการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แก่ผ้าทอตีนจกผ้าย้อมดินการตีเครื่องเงินการทำเครื่องประดับจากกะลามะพร้าวเครื่องจักสานและแปรรูปเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่พร้อมกับตรวจเยี่ยมพื้นที่ก่อสร้างอาคารคัดบรรจุและแปลงปลูกมะละกอพันธุ์ พี ศูนย์ ศูนย์ แปด และแปลงปลูกแตงกวาญี่ปุ่นระบบ Substrate Culture
พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เก้าศูนย์แปด กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ไปติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำกลางลำปางอำเภอเมืองซึ่งดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังในเจ็ดด้านโดยจัดทำแผนปฏิบัติงานพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขสำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คน สถานพยาบาลเรือนจำมีพยาบาลวิชาชีพและนักจิตวิทยา สี่ คน อาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ เจ็ดสิบสาม คน มีโรงพยาบาลลำปางเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขัง เช่นตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบ ซี การคัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง ส่วนผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต เก้าสิบแปด คนได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่อง การบำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังติดยาเสพติด ใช้อาชีวบำบัดและศาสนบำบัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการรับรองว่าเป็นเรือนจำอาหารปลอดภัยระดับพื้นฐาน และมีการขึ้นทะเบียนสิทธิหลักประกันสุขภาพผู้ต้องขังกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลลำปางซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย รับผู้ต้องขังป่วยไปรักษาต่อ โดยตรวจรักษาด้วยระบบ telemedicine เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ โดยไม่ต้องเดินทางไปรักษาในโรงพยาบาล สามารถรับการวินิจฉัยและตรวจรักษาจากแพทย์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีห้องรักษาผู้ต้องขังป่วยแยกออกจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาแบบไปกลับ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้ง และแบบพักรักษา เจ็ดสิบสอง ครั้ง